สวัสดีค่ะทุกคน แพรจาก Channel Dogra Knit นะคะ คลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆถักลายขาดขาดค่ะ ซึ่งมีคนขอเข้ามานะคะ ว่าอยากให้เราสอนถักลายขาดขาดแบบนี้ เราก็ดีใจมากเลยที่ในที่สุดก็มีคนขอสักที เพราะว่านึกว่าจะไม่มีใครชอบแบบเดียวกันซะแล้ว แล้วก็ก่อนที่เราจะสอนนะคะ ถักลายขาดขาดพวกนี้เนี่ย เราจะเอาพวกชิ้นงานของเราที่มีลายขาดขาดมาให้เพื่อนๆดูกันก่อนค่ะ เพื่อนๆจะได้เก็ตนะคะว่าเราจะฝึกถักลายขาดๆไปทำไม แล้วก็ลายพวกนี้เนี่ย เวลาที่มันอยู่บนชิ้นงานเนี่ย มันออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบแรกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อกันหนาวสเวตเตอร์ที่เราทำลายขาดๆเยอะที่สุดเท่าที่เคยทำมานะคะ ก็ตั้งชื่อเอาไว้ว่า Sloom Fisherman เอ่อ Sloom Retired Fisherman Top นะคะ หรือว่าเป็นเสื้ออารมณ์ที่แบบชาวประมงที่เกษียณแล้ว เพราะฉะนั้นเสื้อเขาจะต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก ก็จะออกมาเป็นแนวประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆลองดูลายขาดๆต่างๆนะคะ มันจะมีหลายรูปแบบเลยด้านหลังก็ไม่น้อยหน้านะคะ ใส่ไปไหนคนคงสงสารอะ ส่วนตัวนี้นะคะ น่าจะไม่ได้ตั้งชื่อนะ จำไม่ได้ แต่ว่าแรงบันดาลใจก็มาจาก เอ่อ เหมือนเป็นซากแห่งอารยธรรม ก็คือมีลวดลายต่างๆ ที่แสดงถึงความมีวัฒนธรรม แต่ว่าความขาดๆเนี้ยก็บ่งบอกถึงการที่แบบ เหมือนเป็นเมืองที่ล่มสลายไปแล้วนะคะ ที่พูดมานี่หมายถึงเสื้อตัวนี้นะคะ อันสุดท้ายนี้จะเป็นผ้าพันคอผืนยาวๆนะคะ จะเป็นผืนที่ผอมๆหน่อย ซึ่งเหมาะกับอากาศประเทศไทยค่ะ และเราก็ทำคลิปสอนแล้วนะคะ ผ้าพันคอผืนนี้ ซึ่งเราแนะนำค่ะเหมาะกับมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งฝึก แล้วก็มีลายขาดๆในตัวด้วยค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆจะได้ฝึกการถักผ้าพันคอพื้นฐานที่มีลายเล็กน้อย แล้วก็มีลายขาดๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูแบรนด์ของเราได้ทาง Instagram เอ ซี Art and Apparel นะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีผ้าพันคอผืนนี้วางขายอยู่ด้วยค่ะ ไหมที่เราจะใช้นะคะ เป็นไหมคอตตอนผสมไหมสังเคราะห์นะคะ โดยที่เราเนี่ยจะถักขึ้นมาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม เป็นชิ้นตัวอย่างอะค่ะ ความกว้างประมาณ หก นิ้ว ในชิ้นงานเนี่ยก็จะมีลายขาดทั้งหมด สาม ลายนะคะ ลายแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ทางขวามือด้านล่าง เป็นลายขาดจากขอบด้านล่างขึ้นไปค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็จะขาดช่วงตรงกลางค่ะ ก็จะทำให้เป็นรูขาดแบบนี้ก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มรอยขาดด้านบนของรูนี้อีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นกลางนะคะ จะเป็นส่วนขาดตรงกลางค่ะ แล้วก็อันขาดอันที่สามนะคะ จะอยู่ที่ขอบด้านบนด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มด้วยการขึ้นห่วง ยี่สิบสี่ ห่วงนะคะ แล้วก็ชิ้นงานนี้เนี่ยจะใช้วิธีถักลายลูกฟูกเล็กหรือ stockinette stitch นะคะ ซึ่งก็คือฝั่งด้านหน้าเนี่ยถักเป็นนิด แล้วด้านหลังก็เป็น purl ทั้งแถวค่ะ เราถักขึ้นมาเก้าแถวแล้วนะคะ ความสูงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำลายขาดนะคะ ของฝั่งด้านล่าง อาจจะแถวประมาณแถวๆนี้นะคะ เราก็เริ่มถักก่อน เราอยากให้รอยขาดเนี่ยอยู่แถวๆตรงนี้นะคะ จะทำรอยขาดที่ กว้างหน่อยละกันประมาณสัก สามห่วงก่อน เราก็จะทำให้มันหลุดอย่างเงี้ยเลย สามห่วงนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ดึง ให้มัน รันลงไปถึงตรงที่เป็นฐานนะคะ ทั้งสามห่วง เราก็จะได้รอยขาดอย่างนี้ขึ้นมา ทีนี้เมื่อกี้เราอ่ะดึงทั้งสามห่วงออกใช่ไหมคะ เราก็ต้องเพิ่มเข้าไปสามห่วงนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้จำนวนห่วงที่เราขึ้นห่วงเอาไว้อ่ะ มันเยอะเท่าเดิม ดังนั้นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นไหมที่เราใช้ถักใช่ไหมคะ เราจะเอามาไว้ที่มือซ้ายแบบนี้ แล้วก็ทำให้มัน เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นการขึ้นห่วงใหม่แบบนี้ สอง สาม เท่ากับว่าเราชดเชยห่วงที่มันหลุดไปแล้วนะคะ สามห่วง จากนั้นเราก็จะถักต่อไปเหมือนไม่มีอะไรค่ะ ถึงสุดแถวเลย ด้านหลังเราก็ถักเป็นเพร์ลทั้งแถวเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสามห่วงที่เรา ขึ้นใหม่เมื่อกี้ไปแล้วนะคะ เวลาเราถักอันนี้เราก็ถักตามปกติค่ะ อันนี้เป็นแถวของเพร์ลเราก็จะเพร์ลไปนะคะ รอยขาดรอยแรกนะคะ ที่อยู่ตรงด้านล่างอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า มันดูกว้างมาก ดูเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาที่มันอยู่ในชิ้นงานเสื้อผ้า มันจะไม่ได้ดูแบบ ดูชัดเจนมากขนาดนั้นนะคะ เหมือนทุกครั้งที่เราถักอะตอนที่เราดึงห่วงออกอะมันจะดูเหมือนโหช่องมันดูใหญ่ดูแบบ หย่อนๆไปหมดเลย แต่ว่าเวลาชิ้นงานเสร็จสมบูรณ์แล้วอะมันจะดูแบบพอดีพอดีนะคะ เราก็จะทำให้มันดูเยอะๆไว้ก่อน อันนี้ก็คือหลังจากนี้เราจะถักลายลูกฟูกเล็กต่อขึ้นไปความยาวอีกสักประมาณหนึ่งอะนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำรอยขาดรอยที่สอง ก็คือรอยที่เป็นขาดแบบเป็นรูแล้วก็ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราถักลายลูกฟูกเล็กต่อก่อนนะคะ เราถักเพิ่มขึ้นมาจากรอยขาดข้างล่างเนี้ยประมาณหกแถวนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเริ่ม ทำรอยขาดรอยที่สอง ซึ่งเป็นรอยอันนี้นะคะ บริเวณตรงกลาง ก็คือเราจะเริ่มจากการทำให้ขาดเป็นรูก่อน ก็คืออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดงานสามห่วงนี้ แบบนี้ ก็คือถักนิดธรรมดาก่อน หนึ่ง สอง จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เข็มเนี้ยปิดงานอย่างเงี้ย เหมือนปกติเวลาเราปิดงาน ก็อันนี้ห่วงที่ เดี๋ยวนะ เราปิดไปทั้งหมด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ สามนะคะ โอเค เราปิดงานแล้วสามห่วง ทีนี้เราก็จะถักต่อไปค่ะ จนสุดแถว อันนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พอเราปิดงานเนี่ย มันก็เหมือนจะได้งานที่เป็นรูขึ้นมาตรงนี้อย่างนี้แล้ว ทีนี้นะคะ พอกลับด้านหลังที่เป็นฝั่งเพร์ลอะ เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะ เริ่มจากการถัก ห่วงปกติก่อน ถักเพร์ลนะคะ เหมือน เหมือนธรรมดาเลย โอเค แล้วตรงนี้ก็คือสามห่วงที่เราปิดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราปิดไปสามห่วงเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มใหม่สามห่วงเท่ากันนะคะ วิธีการก็คือเหมือนเดิมค่ะ ไหมที่เราใช้ถักนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม เพิ่มห่วง สามห่วงชดเชย สามห่วงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ถักต่อไปเลย จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวถัดจากนี้ไปเราก็จะถักเป็นลายลูกฟูกเล็กต่อขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือถัก เนี่ยฝั่งนี้เราก็จะถักนิดทั้งแถวนะคะ รวมถึงสามห่วงที่ขึ้นใหม่ด้วย แล้วพอด้านหลังก็จะถักเพิร์ล แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอถักได้ความสูงเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมา บอกเพื่อนๆว่าเราจะทำยังไงต่อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า รูเนี่ยมันก็จะเป็นรูโหว่ที่งดงามแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าสำหรับเราเนี่ย มันเป็นรูที่ดูแบบเรียบร้อยไปนิดนึง เราอยากให้มันมีรอยขาด จากช่วงรูเนี้ยขึ้นมาถึงประมาณตรงนี้นะคะ ไม่งั้นแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ที่เป็นวงกลมอย่างเงี้ยเฉยๆอะเพื่อนๆก็สามารถหยุดที่แบบนี้ได้ เราถักมาถึงบริเวณที่เป็นสามห่วงที่เราขึ้นใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาห่วงเนี้ยออก คือขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้อง เลือกห่วงที่ถูกต้องด้วยนะคะ ต้องเป็นห่วงที่เราขึ้นใหม่สามห่วงนี้เท่านั้น ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเลือกคลาดเคลื่อนไป สมมติว่าเผลอจะเอาห่วงเนี้ยออกแทนอะเวลามันรันอะมันจะรันลงไปถึงข้างล่างสุดนะคะ มันจะไม่ได้หยุดแค่ตรงข้างบน รอยแบบรูอันเนี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำเอานี้ออก โอเค เราว่าเอาออกแค่ห่วงเดียวก็พอแล้วนะ แล้วก็ ขึ้นห่วงใหม่เช่นเคยนะคะ ทำแบบเดิม ทำอย่างนี้ โอเคไหมเนี่ย เกี่ยวแบบนี้ แล้วเราก็ถักต่อไปจนสุดได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รู แล้วก็รอยขาดแบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง เดี๋ยวเราจะถักต่อขึ้นไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำรอยขาดรอยสุดท้ายที่อยู่ขอบด้านบนกันค่ะ รอยขาดที่ฝั่งซ้ายด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้อยู่ที่ตรงบริเวณแถวๆนี้ค่ะ เดี๋ยวให้อยู่ระหว่าง ตรงนี้ละกัน ช่องตรงนี้ เราก็จะถักเพิ่มไปอีกสองห่วงนะคะ จากนั้นเนี่ย ในส่วนตรงนี้นะคะ วิธีการคือเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวคั่นลายเอาไว้ตรงนี้หนึ่งอัน จากนั้นนะคะ เราอยากให้รอยขาดเนี่ยมันใหญ่ประมาณสองห่วงละกัน เราก็จะทำการเพิ่มห่วงเลย สองห่วง แบบนี้ จากนั้นเราก็จะถัก ห่วงที่เหลือต่อไป โอ้ เดี๋ยวก่อน กลับมาก่อน เมื่อกี้นะคะ ทำเพิ่มสองห่วงแล้ว เราก็จะใส่ที่คั่นลายเพิ่มเข้าไปอีกอันหนึ่งนะคะ เพื่อกันว่าเราจะได้ไม่เอาห่วงออกผิดห่วงนะคะ ไม่งั้นมันก็จะรันลงไปถึงข้างล่างเลย ซึ่งเราไม่ได้อยากได้รอยขาดที่มันลงไปถึงข้างล่างขนาดนั้นนะคะ โอเค คือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ สองห่วงที่เราขึ้นเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องถักงานขึ้นไป เราอยากได้ความขาดเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณนี้ เราก็จะถักงานขึ้นไปถึงแถวตรงแถวสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดงานนะคะ ถักธรรมดา ถักรวมพวกนี้ไปด้วยเลย อันที่เราขึ้นใหม่อ่ะ สองห่วง เราถักมาจนถึงความสูงที่เราพอใจแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยแถวนี้จึงเป็นแถวสุดท้าย แล้วก็เป็นแถวที่เราปิดงานด้วยค่ะ เราจะเริ่มจากการปิดงานนะคะ ตั้งแต่แรกเลย จนเรามาถึงที่คั่นลายอันแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ปิดงานจนถึงที่คั่นลายอันแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าสองห่วงนี้คือห่วงที่เราเพิ่มเอาไว้นะคะ เราจะเอาสองห่วงนี้ ออกจากเข็มอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาที่คั่นลายออกได้ ขั้นตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆว่าเราจะต้องเอาเฉพาะห่วงที่อยู่ระหว่างที่คั่นลายออก ถ้าเราไปเอาผิดห่วงเนี่ยมันก็จะรันลงมาถึงตรงฐานของงานเลยนะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อ เราไม่ต้องขึ้นห่วงของสองห่วงเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเราขึ้นไปแล้วตอนแรกอะ ขึ้นไปสองห่วง ดังนั้นตอนนี้เราก็ปิดงานต่อได้เลย แต่ว่าเทคนิคของการปิดงานตรงนี้นะคะ ถ้าเรายังอยากได้ความขาดขาด เราก็จะทำอย่างนี้ ดึงเข็มขึ้นตรงนี้นิดนึงให้มัน กว้างๆอย่างนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ถักนิด พยายามถักหลวมๆหน่อย แล้วก็เอาเข็มเนี้ย เกี่ยว เป็นการปิดงานแบบปกติค่ะ แต่เพียงแต่เราจะดึงอันเนี้ยขึ้น อย่างนี้ อีกสองห่วงก็ปิดงานธรรมดาได้เลย เท่านี้ชิ้นงานขาดขาดของเราก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็จะมีลายขาด หลายๆรูปแบบให้เพื่อนๆเลือกใช้ในชิ้นงานของเพื่อนๆค่ะ เวลาที่เราทำในพวกเสื้อต่างๆของเราเนี่ย เราก็ใช้เทคนิคแค่ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเราอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอะ เราอาจจะมีการพลิกแพลงว่าเออตรงนี้เราอยากให้มันขาดกว้างหน่อย ตรงนี้อาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ย ตามความเหมาะสมของชิ้นงานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ เราหวังว่าเทคนิคขาดๆพวกนี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นเวลาที่จะทำชิ้นงานของตัวเองขึ้นมาค่ะ เราจะได้สร้างสรรค์อะไรที่มีความ ยูนิค เอ่อ ความ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ แชร์ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ